สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีอีกแล้วครับวันนี้ อ่ะ เรามาดูวิวัฒนาการการขังเดี่ยวของเรานะครับ ได้ผลดีจริงๆนะครับ เอ่อ เวลา เวลาบอนไม่โตนะครับ ให้ลองจับขังเดี่ยวดูนะครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมจะแกะแกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นอัปสรสวรรค์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ นี่ครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน จากที่ไม่ค่อยโตนะครับ อัปสรสวรรค์เรา นานกว่าจะงอกทีละใบนะครับ แต่ดูนี่ครับ ไอ้ยางอกใบใหม่แล้ว แล้วก็ดูใบที่งอกมาโตกว่าใบเก่านะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี นี่นี่นี่โตแล้ว เออนะครับ <coughs> ลูกนี้จับขังเดี่ยวตั้งนานแล้ว <laughs> ชอบอยู่คนเดียวดีนัก นี่ เริ่มโตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขังน้องไว้จนโตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นกัน นี่ นี่เป็นชมพูทวีปนะครับ นั่นนะครับ งอกใบใหม่แล้วครับ ชมพูทวีปของเรา แล้วก็แสนคำแมน จะเอามาแกะดูนะครับ เดี๋ยวเอาลองมาแกะดู นี่ครับเพื่อนๆพี่ๆ เดี๋ยวจกออกมาดูก่อน <laughs> นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ โตอะครับ ออกมาหลายใบเลย โอ้ ตอนนั้นคือไม่ยอมโตเลยนะครับ ต้นเนี้ย เอามาก็นานแล้วนะครับ เนี่ยครับ น้องเขาเริ่มโตแล้วครับ เออ แย่งกันออกใบเลยนะครับ โอ้ ได้ผลดี ลองไปใช้กันดูนะครับ อันนี้พูดเลยได้ผลดีไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ แค่จับมาขังน้องเดี่ยวไว้นะครับ ลองก้นกระถางด้วยน้ำนะครับ ใช้ขันพลาสติก เดี๋ยวเราไปดูนางรากสดอีกต้นนะครับ ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวแกะดูครับ นี่ครับ อันนี้เป็นนางรากสดของเรานะครับ เดี๋ยวลองเอามาดูก่อน โอ้ย สวยครับทุกคน ดูน้องป้ายแล้วนะครับ นางรากสด เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้นะครับ คือต้นเนี้ยครับ ซื้อมาเล็กจี๊ดเดียวนะครับ มีอยู่สองใบเนี่ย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 ครับ จะให้ดูใบแรก เนี่ยใบแรกเขา จี๊ดเดียว อีกใบหนึ่งก็ทิ้งใบไปแล้วนะครับ นี่แหละครับ เล็กจี๊ดเดียวผมซื้อมาเล็กแค่เนี้ยครับ เนี่ยใบแรก ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับ นางรากสุกของเรา วิธีนี้ได้ผลดีจริงครับ เนี่ยครับมิน่าล่ะสวนใหญ่ๆเขาชอบขังเดี่ยวไม้แพงๆกันนะครับ เราก็ลองขังเดี่ยวบ้างนะครับดูครับก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วนะครับที่เราขังเดี่ยวกัน ส่วนไม้ในตู้นี่เป็นไม้ตู้ใหญ่เป็นไม้ใหญ่อยู่ในตู้นะครับวันนี้ยังไม่ได้เปิดให้ดู นี่แหละครับอันนี้เป็นผมพิมานนะครับ นี่เล็กจี๊ดเดียวนะครับตอนแรก เขายุบหัวไปนะครับนี่ครับ ยุบหัวไปครั้งหนึ่งตอนนี้โผล่ออกมาแล้วนะครับผมพิมาน ได้ผลดีครับได้ผลดีอันนี้แนะนำเลยบอกต่อเลยนะครับว่า ให้เรา ขังเดี่ยวน้องนะครับใครไม่มีตู้อบนี่ลองนะครับ ต้นทุนไม่กี่บาทนะครับถุงพลาสติก ถุงพลาสติกนี่ผมซื้อมา ใบกี่บาท ใบละ สามบาทมั้งครับ แล้วก็ตะกร้านี่เป็นตะกร้าที่เรา เอฟ เอฟต้นไม้มานะครับ แล้วก็ขันก็ยี่สิบบาทนะครับแค่นี้ครับ เราก็จะได้ต้นไม้สวยๆนะครับวันนี้ผมก็ปลูกอีเหนานะครับ นี่อีเหนาช่วงนี้มาแรงนะอีเหนาอ่ะมีคนตามหาเยอะนะครับ ปลูกแบบฟอร์มกอเลยอีเหนา นี่เขาก็สวยนะไม้บ้านๆเขาก็สวยนะครับ นี่ครับการเลี้ยงบอนสีสนุกสนานครับ อันนี้ก็เป็นพระนครนะครับที่เราแยกไว้เมื่อวานนะครับ นี่ตอนนี้ก็ พักฟื้นอยู่นะครับนี่อีกต้นหนึ่งแล้วก็ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับพักฟื้นนะครับ พักฟื้นให้น้องแข็งแรงเนาะ ขอบคุณนะครับที่ทักมาจอง พระนครสามต้นนี้นะครับตอนนี้ พี่เขาจองไว้หมดแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีต้นอื่นที่ สวยแล้วก็น่าสนใจเดี๋ยวผมจะประกาศลงขายอีกนะครับ ขายไม่แพงครับขอบคุณพี่ๆที่ สั่งจองไว้นะครับเดี๋ยวถ้าน้องแข็งแรงดี เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้นะครับ นี่ครับบอนสีของเรา เอ๊ะต้นนี้สวยนะครับ พญาราชพฤกษ์นะครับไม่ใช่หลวงราชนะครับดูกัดสีสวยมาก นี่ไม่ใช่หม้อต้มเหล้านะครับ <laughs> เป็นหม้อนึ่งข้าวโพด นี่นะครับเป็นข้าวโพดข้าวโพดสดๆเอ่อข้าวโพดข้าวเหนียวอะครับข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดสาลี พ่อกับแม่ปลูกไว้นะครับเราก็เอามานึ่งขายนะครับนี่สดๆเลยนะครับเก็บมาตอนเช้านี่ นี่กำลังนึ่งวันนี้เบิดชัยบอนสีลากันไปก่อน ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิป ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับบอนสี ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ